สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มาดูการ สร้าง Sketch Feature นะครับ โดยใช้คำสั่ง Shared Sketch นะครับ ก่อนอื่นครับก็เปิดไฟล์ ที่ชื่อว่า Shared Sketch นะครับ ก็จะเจอกับ Sketch 1 ซึ่งผมได้ Sketch เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะใช้คำสั่ง extrude นะครับ ในการสร้าง base sketch สร้าง base feature นะครับ เห็นได้ว่าในการสเก็ตนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น closed loop นะครับ มันก็จะ เราสามารถสร้างฟีเจอร์ได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างลำบากนะครับ ผมจะแบ่งเส้นตรงนี้นะครับ โดยใช้คำสั่ง split จากนั้นใช้คำสั่ง extrude อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็สามารถแบ่ง เส้นแล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วผม extrude เป็น base feature ขึ้นมานะครับ มาเป็น symmetric นะครับ ให้ความหนาเป็น base feature เท่ากับ 20 ครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เพื่อ การทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับ ผมจะเลือกเปลี่ยนสีเป็นนะครับ ซึ่งดูง่าย สะอาดตา จากนั้น เรามาดูการใช้คำสั่งการ Shared Sketch นะครับ ก็คือการใช้สเก็ตร่วม กันหลายๆฟีเจอร์นะครับ โดยคลิกที่สเก็ตนะครับ คลิกขวา ด้วยคำสั่ง Shared Sketch นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง extrude นะครับ ก็จะ extrude แล้วก็ cut นะครับ โดยใช้ cut all นะครับ เราสามารถใช้ Shared Sketch แล้วก็สร้างเป็นโปรไฟล์ที่เราต้องการคัดได้นะครับ ใช้คำสั่ง extrude อีกครั้งครับ เพื่อสร้างฟีเจอร์ต่อไป นี้ผมก็จะคัดนะครับเป็น symmetric และให้ความหนาเท่ากับ 10 นะครับ เราเป็นการซ่อนร่องรอบชิ้นงานนะครับ โอเค ใช้คำสั่ง extrude อีกครั้งนะครับ เป็น extrusion 4 ผมเลือก cut นะครับ แล้วก็เลือก direction นะครับ ผมจะ cut มาทางด้านนี้ แล้วก็ distance นี่ผมเอาเป็น all นะครับ ฝั่งนี้หมดเลย เราลองมาแก้ไข base feature ดูนะครับ ผมแก้ไขเป็น 30 นี่ครับ cut ตรงนี้ก็จะ cut ไปทั้งหมดเพราะว่าผมใช้ cut all และด้านนี้ก็จะ cut ขึ้นมาด้านนี้ all เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือการเลือกใช้ extend ผมจะ extrude โดยใช้สเก็ตเดิมนะครับ ถ้าเราเลือกผิดนะครับ เราก็สามารถ shift นะครับ กด Ctrl Shift ค้างไว้ นี้ผมเอาเป็น 30 นะครับ นะครับสเก็ตเดียวนะครับ สามารถใช้ได้หลาย feature นะครับ โดยใช้คำสั่ง Shared Sketch นะครับ คลิกขวานะครับ เลือก Shared Sketch ตรงนี้นะครับ พอตรงนี้มันแชร์เรียบร้อยแล้ว แต่ในการสร้างชิ้นงานนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ควร Shared Sketch เยอะๆนะครับ ก็ควรใช้ 1 สเก็ตต่อ 1 feature เพื่อการง่ายต่อการตรวจสอบแก้ไขนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการใช้คำสั่ง Shared Sketch นะครับ